โอเคครับ ตอนนี้สมบูรณ์แบบแล้วฮะ ปรับมาที่โหมดของ auto นะครับ โหมด auto โอเค เย็นฉ่ำเลยครับผม โอเค มาที่ auto นะครับ เพิ่ม speed blower โอ้ เย็นฉ่ำครับผม โอเค ปรับได้ตามความต้องการนะครับผม ปิดครับ โอเค เปิดครับ โอเค โอเคครับ blower ทำงานปกติแล้วครับผม จบครับ คิดว่าปัญหานี้น่าจะจบฮะ เดี๋ยวผมขอทดสอบสักวันสองวันครับผม แจ้งให้เพื่อน อ่าสมาชิกทราบกันครับผม